ค่ะ
ขอบคุณพี่อ๋อยฮะ ก็ น่าจะเป็นสิ่งที่เราควรจะสนับสนุนนะของจังหวัด ในเมื่อเรามีต้นน้ำแล้วเนี่ยนะฮะนั้นมันก็ต้องมีโชว์รูมเขาเรียกโชว์รูมเออสักแห่งหนึ่ง ถ้าไม่มีที่ไหนก็ต้องเอาศาลากลางเนี่ย <laughs> เป็นร้าน <laughs> เปิดเป็นโชว์รูมนะฮะ ตุ๋นหรือกะเพราแพะหรืออะไรเงี้ยฮะ ก็น่าจะมีลูกค้านะผมเชื่อว่าน่าจะมีลูกค้าอย่างน้อยผมคนนึงอาจจะลองชิมนะฮะต้องลองทานดูความอร่อยนะฮะเราก็มองในในเรื่องเศรษฐกิจนะเราอย่าไปมองไอ้เรื่องชาวพุทธชาวมุสลิมอะไร <laughs> ทางศาสนานะครับก็คือสัตว์เศรษฐกิจนะฮะก็เกิดมาเป็นอาหาร นะฮะ ไม่งั้นเราจะกินไม่ลงสักอย่างเลย ตอนนี้ก็หมูก็เริ่ม เริ่มราคาดีแล้วนะฮะไม่ไม่แพงมากนะครับแพะก็จะเป็นทางเลือกอย่างหนึ่งนะฮะ ก็ช่วยกันนะครับ ทางจังหวัดก็จะรับไว้นะฮะแล้วในปีต่อๆไปเนี่ย ปีนี้เหมือนกับว่าที่อื่นเขาจัดไม่ได้เขาก็เลยให้เราจัดนะเพราะว่าสถานการณ์เราดีกว่านะฮะก็เลยให้เราจัดปีหน้าถ้าเราได้ผลดีขอจัดตลอดไปเลยเนาะ จัดงานแพะเนี่ยตลอดไปส่งเสริมให้ คนสิงห์บุรีคนจังหวัดอื่นด้วยนะฮะได้ เลี้ยงแพะจำหน่ายนะครับเป็นต้นน้ำหรือต่อไปก็จะเป็น เป็นกลางน้ำได้นะฮะ นะฮะแล้วก็ส่งออกไปหรือว่า ขายในจังหวัดเราขายในกลุ่มจังหวัดเรานะฮะซึ่งเราก็เปิดกว้างอยู่แล้วนะฮะก็คิดว่า พี่น้องสื่อมวลชนน่าจะสนับสนุนให้ ข่าวนี้ได้ออกไปในในทั่วทุกที่นะฮะ ครับทั่วโลกเลยว่าสิงห์บุรีเราเริ่มและนับหนึ่งแล้ว เราจะเป็น เมืองแห่งแพะได้ในอนาคตนะขอฝากอย่างนั้นเลยนะท่านกำนัน น่าจะเป็นได้นะเมือง นะครับแล้วก็จะทำให้เศรษฐกิจของคนสิงห์บุรีได้เติบโตนะครับ ไปมาเดี๋ยวกลายเป็น อันดับหนึ่งนะฮะของปศุสัตว์นะฮะแซงหน้าโคกระบือสุกรแซงปลา จี ไอ ปลาช่อนไปซะแล้ว ก็ไม่เป็นไรก็ถือว่า ขอให้ประชาชนได้ประโยชน์ครับ เลี้ยงอะไรก็ได้เลี้ยงอะไรก็ได้นะครับให้มีรายได้ให้ให้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีเรายินดีฮะ คงจะขอบคุณไปทาง กลุ่มจังหวัดนะท่านผู้ว่า ราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาในฐานะหัวหน้ากลุ่มจังหวัดท่านวีรชัยนาคมาศที่สนับสนุนงบประมาณมาให้เรานะครับขอบคุณท่านผู้ว่าชัยชาญสิทธิวิรัตธรรมวันนี้ท่านไม่มาท่านติดภารกิจผมมาแทนก็อนุมัติโครงการให้เรานะครับได้ดำเนินการในวันนี้ ก็ขอบคุณอย่างที่ว่าที่จะช่วยกันในอนาคตครับขอบคุณ
ลำดับต่อไปนะคะท่านใดที่อยากจะมีข้อ สงสัยหรือว่าอยากจะถามอะไรเพิ่มเติมนะคะขอเรียนเชิญนะคะท่านสื่อมวลชนด้วยนะคะ สำหรับการจัดการแถลงข่าวในครั้งนี้นะคะช่องสามถามไหมคะ เชิญเลยค่ะ
ในตั้งแต่สิงห์บุรีและในภาคกลางนี่มีสถานที่ไหนที่เป็นสถานที่เที่ยวชมแพะมั่งครับ
เป็นที่อะไรนะ
เที่ยวชมแพะ
อ๋อ อยากอยากเหมือนว่าเสริมตรงนั้นด้วยใช่ไหม
ครับ
ครับเป็นคำถามที่ ไม่ใหม่นะครับแต่ว่าดีมากนะครับเที่ยวชมแพะนะครับ จริงๆแล้วกิจกรรมการเลี้ยงแพะเนี่ยของพวกเราเนี่ยคือ เราเลี้ยงเพื่อผลิตลูกขาย นะครับแต่ถามว่าเข้าชมได้ไหมนะครับเราสามารถให้ชมได้เกือบทุกฟาร์มครับท่านนะครับเราไปเยี่ยมไปถามว่าวิธีการเลี้ยงยังไงอะไรทุกทุกคนจะให้คำตอบเราได้หมด อันนั้นคือตัวจริงเสียงจริงผู้เลี้ยงจริงๆนะครับไม่ใช่โมขึ้นมานะครับเราสามารถดูได้เกือบทุกฟาร์มในสิงห์บุรีเรานะครับคือแพะสิงห์บุรีเนี่ยผมจะอธิบายฟังนิดนึง มันมีประมาณ สองสาม เวอร์ชันนะครับแพะผลิตลูกขาย กลุ่มหนึ่งแพะสายพันธุ์อีกกลุ่มหนึ่ง แพะสายพันธุ์ก็ผลิตลูกขายผลิตสายพันธุ์ขายเนี่ยอันนั้นนำเข้าจากต่างประเทศ นะครับแพะเกษตรกรกลุ่มหนึ่งประมาณแพะตัวหนึ่งประมาณสี่ห้าพันนะครับพ่อพันหมื่นสองหมื่นแต่อีกกลุ่มหนึ่งนะครับขั้นต่ำในตัวประมาณสามถึงห้าหมื่น นะครับซึ่งสามารถไปเยี่ยมชมได้เลยครับ บางครั้งเนี่ยเขาบอกว่าเลี้ยงแพะดีกว่าเมียอีก มีทางพี่พรเล่าให้ฟังเมียเขาแอบกระซิบมาเขาบอกว่าดูที่เนี่ยตื่นเช้ามากลางค่ำกลางคืนก็เฝ้าแต่แพะนะครับต้องดูแลอย่างดีครับท่านตัวเป็นแสนก็มีครับแสนสองแสนกว่านะครับท่านดูแลอย่างดีนะครับสามารถเยี่ยมชมได้ทุกฟาร์มครับใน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 สื่อของเราหรือว่าในสิงห์บุรีเราเนี่ยครับท่านไปเลือกดูได้เลยครับว่าจะ step ไหนเวอร์ชั่นไหน